สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เป็นวันมาฆบูชาค่ะ เป็นวันแรกที่มีการเปิดให้ประชาชนเข้าสักการะพระบรมสารีริกธาตุและก็พระอรหันตธาตุที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ เก้าโมงครึ่งค่ะ พอมาถึงแล้วนะคะ เขาก็จะให้เรานั่งรออยู่ในเต็นท์แบบนี้นะคะ เริ่มมีการขยับแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องเลื่อนไปข้างหน้าค่ะ อันนี้ให้ทุกคนมาดูนะคะ เผื่อว่าใครที่มีแผนในการมาสักการะที่นี่นะคะ ทีแล้วก็จะขยับใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เราก็จะมองเห็นที่จอดรถด้วยนะคะ เป็นข้างหน้าเรามีการขยับแล้วนะ นี่เราก็ได้เดินไปแล้วนะคะ เราก็ได้ขยับมาใกล้กับบริเวณ มณฑปด้านหน้าแล้วนะคะ ที่เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ แล้วก็พระอรหันตธาตุค่ะ
แยกยืนขึ้นนะครับ แล้วก็ไปตามแถวนะครับ ไปทีละแถวนะครับ ทีละแถวนะครับ แถวสองครับ
เชิญค่ะ
แถวสามครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ ก่อนทีละแถวนะครับ
นี้เราก็เดินเป็นแถวไปนะคะ
ปล่อยแล้วครับปล่อยแล้วครับทยอยปล่อยไปแล้วครับ เพิ่มเป็นสามแถวได้ไหมครับ
อันนี้ก็จะเข้าสู่จุดคัดกรองนะคะ อันนี้พอเข้ามาแล้วก็จะมีจุดที่มีดอกบัวแล้วก็ธูปเทียนนะคะ เราก็สามารถมารับดอกบัวตรงนี้ได้ แล้วก็ธูปเทียนค่ะ นี้เราก็เข้ามาด้านในแล้วนะคะ นี่พอเข้ามาแล้วก็จะเป็นบริเวณกว้างๆแบบนี้นะคะ วันนี้ก็เป็นวันมาฆบูชา ก็มีพุทธศาสนิกชนมากันมากมายทีเดียวมาสักการะพระบรมสารีริกธาตุและก็พระอรหันตธาตุค่ะ
สาวกโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ การมาสักการะ พระบรมสารีริกธาตุและก็พระอรหันตธาตุในวันแรก วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันมาฆบูชา
ติตาโภวิโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
นี่ก็เป็นขบวนรถที่อัญเชิญเมื่อวานนะคะ ก็นำมาจัดแสดงไว้ตรงนี้ค่ะ ก็จะมีขบวนที่อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ แล้วก็มีขบวนที่อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะคะ แล้วก็พระอรหันตธาตุ ก็เห็นความงดงามของบุษบกค่ะ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ท่านที่มาร่วมสักการะพระบรมสารีริกธาตุ บูชาพระบรมสารีริกธาตุเสร็จแล้ว สามารถเดินชมนิทรรศการที่จุดต่างๆได้เลยนะครับ ที่จุดบริการจะมีเป็นเต็นท์แอร์รับรองปรับอากาศนะครับ ท่านสามารถเข้าไปชมนิทรรศการได้นะครับ
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศการมาสักการะ พระบรมสารีริกธาตุและก็พระอรหันตธาตุในวันมาฆบูชานะคะ วันแรกของการเปิดให้เข้าสักการะค่ะ ก็สามารถเข้ามาสักการะได้ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวงค่ะ บริเวณโดยรอบก็ยังมีการจัดแสดงเทศกาลอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและก็พระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะด้วยค่ะ สามารถเข้ามาชมได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปสำรวจบรรยากาศรอบๆกันค่ะว่ามีอะไรอีกบ้าง
ทายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิสุงรัตนทายะติสรเนนะส
แล้วก็จะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ตักบาตรและเวียนเทียนเนื่องในวันมาฆบูชานะคะ
ติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนทายะ ติสรเนนะสห
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหกกุมภาพันธ์ด้วยค่ะ
ปัญจ ศีลานิยา พุทธังสรณังคัจฉามิ มังสร คัจฉามิ คัจฉามิ
แล้วก็มีซุ้มขายของด้วย กะละแมรวงข้าว ชุมชนคุณธรรมวัดภูบางหลวงจังหวัดปทุมธานี
มาลองชิมกะละแมมอญโบราณได้นะคะ ของเราควร จากข้าวเหนียวเม็ดไม่ใช้แบะแซไม่ใช้สารกันบูดค่ะ ของดีจังหวัดปทุมธานีนะคะ
มีเต้าหู้จากราชบุรี ก็มีขนมของกินจากจังหวัดต่างๆนะคะ มาออกร้านกันด้วย ใครหิวก็มาซื้อของกินต่อได้เลยค่ะ ขนมจีนน้ำเงี้ยวก็น่ากินนะคะ ส้มตำก็มีค่ะ หมี่โคราช ส้มตำโคราช จากปักธงชัย ใกล้ๆกันก็จะมีจุดปฐมพยาบาล ขนมจีนน้ำยา ก๋วยเตี๋ยวหลอด ลูกชิ้นปิ้ง วันนี้ก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศนะคะ การมาสักการะ พระบรมสารีริกธาตุและก็พระอรหันตธาตุณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงค่ะ ก็สามารถมาสักการะได้นะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ยติเก